ครับก็สวัสดียามเช้าทุกท่านครับวันนี้จริงๆแล้ว เรื่องแรกที่ผมได้ลงไปเกี่ยวกับความรู้ก็ได้ลงไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็ได้หญ้านะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับวันเสาร์ที่10 มิถุนายนนะครับอากาศเย็นๆผมก็เลยมาได้หญ้าตอนเช้านะครับเพื่อที่จะได้ออกกำลังกายนะครับหนึ่งหลักๆเลยนะครับสองก็คือการที่ผมจะได้กำจัดวัชพืชในสวนกล้วยแล้วก็สวนตะไคร้แต่สิ่งที่ผมไม่คาดฝันในการที่จะได้หญ้าเช้านี้นะครับอันดับแรกคือผมได้อึ่งไปแล้วครับตัวหนึ่งก็ขุดขึ้นมาแล้วเก็บไปไว้ให้ลูกสาวเล่นสักพักก็เอามาปล่อยเขานะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้เจอในตอนนี้คือนะครับอ้าวนะครับเกือบไปนะครับเกือบพลาดไปนะครับเมื่อกี้ เนี่ยครับเป็นไข่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไข่นกอะไรน่าจะเป็นนกคุ้มอะไรประมาณนี้แหละนะครับถ้าเป็นภาษาอีสานก็นกคุมนะครับ <laughs> เสียงในฟิล์มนะครับเนี่ยครับก็เจอเขาเนี่ยครับแบบนี้ พอเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมคงจะตรงนี้คงจะไม่ต้องทำอะไรนะครับก็คงจะใช้หญ้าคุมไว้เหมือนเดิมนะครับก็ปล่อยให้เขาได้อยู่ตรงนี้นะครับ คงจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ต้องการที่จะแบบไม่อยากจะทำร้ายเขาครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเราเป็นนกครับน่าจะเป็นไข่นก ก็สงสารเขาเป็นไข่นกที่อยู่ในสวนกล้วยสวนตะไคร้เห็นไหมครับว่านอกจากความเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆแล้วนี่ครับก็จะมีสิ่งมีชีวิตนะครับคอยที่จะมาอยู่ร่วมกับเราด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยรีวิวมาให้ท่านได้ดูนะครับว่า ผมได้เจอสิ่งนี้แหละนะครับ ก็เป็นไข่นกนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ฟักแล้วนะครับเนี่ยครับ คงจะไม่นานตรงนี้ก็คงจะปล่อยไว้ให้รกเหมือนเดิมนะครับ ให้เขาได้อยู่ตรงนี้แหละนะครับจนกว่าที่เขาจะมีลูกแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็พาท่านมาดูไข่เฉยๆนะครับในขณะที่ผมดายหญ้าแล้วผมก็เจอนะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับใครหลายๆคนแต่ผมก็คิดว่าคนกรุงอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะฮะแต่สำหรับผมก็เลยคิดว่าอยากจะมานำเสนอให้ท่านได้ดูกันนะครับโอเคครับเช้านี้ก็คงจะ มีเรื่องนำเสนอ สนุกๆให้ท่านได้รับรู้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ